สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่กันที่ตลาดการเคหะเมืองพัทยานี่เองนะครับหลายคนนะครับคงคิดว่าผมจะพาท่านผู้ชมมาดูในเรื่องของสินค้าอุปโภคบริโภคไม่ใช่นะฮะวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาดูในเรื่องของกลุ่มผู้เลี้ยงสัตว์น้ำนะครับโดยเฉพาะที่กำลังมากระแสแรงขนาดนี้คือกุ้งเคฟิชนั่นเองนะครับด้านหลังผมนะฮะจะเห็นได้ว่านะครับมีผู้ประกอบการที่เขาเลี้ยงกุ้งกันนะครับก็มีการรวมตัวกันเพียงสัปดาห์ที่สองนะฮะท่านผู้ชมครับที่นี่ก็ถือว่าเป็นตลาดเดียวนะครับที่อยู่ในใจกลางเมืองพัทยาแล้วคึกคืนเลยทีเดียวนะครับและก็กุ้งที่นี่นะครับจากที่ผมเข้าไปสังเกตนะฮะมีตั้งแต่หลักสิบถึงหลักแสนเลยทีเดียวแหมแทบไม่น่าเชื่อนะท่านผู้ชมผมจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับว่ากุ้งสายพันธุ์ต่างๆที่เขานำมาขายเนี่ยนะครับเป็นแบบไหนมีลักษณะยังไงถึงว่ามีแบบถูกแบบแพงนั่นเองนะครับด้านหลังผมตามมาครับ ครับท่านผู้ชมครับพอเข้ามานะฮะก็จะเห็นได้ว่านะครับที่นี่นะครับมีกุ้งนะครับขนาดต่างๆนะครับโดยโดยเรียงรายกันหลายสิบล้านเลยทีเดียวนะครับแต่ผมมาร้านนี้นะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับก็มีกุ้งอยู่เขาก็บอกว่ามีราคาอยู่ฮะอย่างนี้คู่ละ สองพันห้าร้อย นะฮะอันนี้ก็บอกคู่คู่ละพันกว่าบาทเนาะคู่ละพันกว่าบาทแต่ไอ้ ห้าสิบเค เนี่ยนะครับภาษากุ้งเขาเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ห้าสิบบาทนะครับท่านผู้ชมนะครับ ห้าสิบเค นี่เท่าไหร่ครับ
ห้าหมื่นครับ
โอ้โหทำไมแพงกันมีความพิเศษยังไงอ่ะ
ก็จะเป็นด่างวัวครับ ตัวจะออกขาวๆ และเม็ดสีจะน้อย
โอ้โห ตัวนี้กี่นิ้วฮะเนี่ยกี่นิ้ว
ประมาณ สองจุดสี่
สองจุดสี่ นิ้วนี่ตัวละห้าหมื่นบาท
ครับ
โอ้โหนี่อย่างนี้
อยู่ที่ความสวยด้วยครับ
อ๋อคือความสวย มัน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 แพงที่อะไรผมยังงงอยู่ตรงนี้ฮะ
ก็ เป็นด่างครับ แล้วช่วงนี้เขาเล่น เขาเรียกว่าด่างวัวครับ
อ๋อคือ
คือตัวจะขาวแล้วก็มีเม็ดสีน้อยๆใช่ครับ
คือเขานิยมเล่นกันเขานิยมกันชิ้นนี้และทั้งร้านเนี่ยมีตัวนี้แพงที่สุดใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ครับท่านผู้ชมนะฮะตัวขนาดนี้นะครับแหมตั้งห้าหมื่นบาทนะครับแต่ แต่ผม <laughs> ผมยังตัดสินใจไม่ยังตัดสินใจยากเหมือนกันนะครับถ้าตัวนี้ห้าหมื่นนะครับโอ้ยเอาละครับเดี๋ยวของเขาเป็นอะไรไปขอขอฝากไว้ก่อนนะครับยังไงก็เอามาโชว์หรือเอามาขายครับอันนี้
อันนี้เอามาโชว์ครับ
โชว์ใช่ไหมฮะ
แต่หาหาคนใจดีปิดนะครับ
หาคนใจดีปิดจ็อบตัวนี้ใช่ไหมอ่าเอาละครับท่านผู้ชมใครผ่านมานะตัวนี้นะครับเขาบอกหาคนใจดีเอาไปดูแลนะครับแหมหาเจ้าของใหม่นะครับห้าหมื่นห้าหมื่นห้าหมื่นครับโอเคเดี๋ยวไปด้านในกันบ้างครับ
ครับ
ครับร้านเมื่อกี้นะครับตัวละห้าหมื่นนะครับก็ถือว่าเปิดราคากันนี่แรงมากนะฮะแต่เขาบอกว่ามีแพงกว่านี้นะครับเขาบอกว่ากุ้งที่นี่นะครับมีออยู่สองชนิดนะฮะประประเภทสวยงามแล้วก็ประเภทกินเนื้อนะครับเดี๋ยวผมจะไปเปิดให้ท่านผู้ชมดูว่าราคาสวยงามนะครับว่าราคาที่สูงที่สุดที่นี่มีอีกตัวนะครับเมื่อกี้นี้ผมไปแอบดูอยู่แล้วครับไปทางนี้ครับ ครับในเรื่องของอุปกรณ์นี่นะก็ถือว่าสำคัญนะครับวันนี้จะมีการขายกุ้งแล้วเนี่ยนะครับขายพันธุ์กุ้งแล้วก็ยังขายพวกอุปกรณ์พวกตู้พวก สิ่งของต่างพวกเม็ดหินเม็ดอะไรต่างๆเนี่ยที่ตกแต่งให้มีความสวยงามนะเดี๋ยวไปถามร้านนี้ดีกว่าว่าเขาเอาอะไรมาขายกันนะครับยังไงครับตรงนี้ขายอะไรครับตรงนี้
เอ่อเป็นเมล็ดไม้น้ำครับไว้สำหรับปลูกไว้แต่งตู้สวยงามครับผม
อืม
อ่าแล้วก็เราจะปลูกจากดินก่อน
ครับ
เดี๋ยวสักพักมันก็จะโตขึ้นมาให้มันได้ที่ให้รากแข็งแรงเราก็จะเริ่มใส่น้ำอ่าใช่ครับทีนี้ใบมันก็จะกลายเป็นใบน้ำ
ใส่น้ำเข้าไป ครับ
แล้วเราก็สามารถเลี้ยงกุ้งเลี้ยงอะไรได้เลย
ครับนี่ก็ถือว่าเป็นอ่าเป็นอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งนะครับที่นำมาขายที่ตลาดแห่งนี้นะครับผู้ที่ชอบอาความสวยงามเรื่องของการตกแต่งนะตกแต่งในเรื่องของอ่าเขาเรียกตู้นะอุปกรณ์ตู้ที่จะนำไปเลี้ยงพวกกุ้งนะครับอันนี้ก็เป็นเมล็ดไม้น้ำนั่นเองนะครับร้านนี้เขาขายอยู่นะครับร้านนู้นขายหินและนู้นก็ขายกุ้งเดี๋ยวผมพาไปดูตัวที่แพงๆที่ผมอยากจะพาท่านผู้ชมไปดูว่าราคาที่เขาเปิดกันตรงนี้นะครับหลักแสนเนี่ยอยู่ด้านหลังผมนะฮะ
อ่า
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่อีกหนึ่งร้านนะครับแหมหน้าตาคุ้นๆนั่นเองนะครับเป็นคนเมืองพัทยานี่เองครับ
ครับผม
อาชีพก็ไม่ห่างไม่ไกลจากผมหรอกนะครับก็ในฐานะสื่อมวลชนนะครับแต่วันนี้มีโอกาสได้เลี้ยงกุ้งนะครับเลี้ยงกุ้งสวยวันนี้เลี้ยงกุ้งสวยงาม
ครับผมใช่
อ่าสวยงามวิวิทเลี้ยงมานานยัง
เป็น เอ่อ ประมาณ สี่ เดือนได้ครับผมใช่
สี่เดือนแล้วนะฮะตอนนี้มีกุ้งอยู่ประมาณกี่ตัวได้ในในที่เลี้ยงไว้
ก็ มีประมาณ ยี่สิบสามสิบ ตัว หรือว่า แล้วก็เล็ก ๆ อีกเยอะเหมือนกันใช่
หรอเลี้ยงมาเยอะเหมือนกันอ่าเป็นไงถึงหันมาเลี้ยงกุ้งเป็นยังไงชอบยังไงครับ
ใช่ครับผม ก็ ตอนแรกก็เห็นมันสวยเฉยแล้วก็พอเลี้ยงไปเลี้ยงมารู้สึกชอบก็เลยแบบเอาเข้าซื้อเข้าอย่างเดียวแล้วก็ใช่แล้วพอเริ่มดูกลุ่มตลาดเห็นเริ่มเยอะเราก็ซื้อเข้ามาแล้วก็
เออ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 
ออกบ้างขายออกบ้างอันไหนชอบก็ซื้อเข้ามาอีกอะไรอย่างนี้
อ๋อซื้อเข้าไปอีกคือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ ใช่
ต้องบอกว่านะครับท่านผู้ชมผมเนี่ยไม่มีความรู้เรื่องกุ้งเลยนะครับเพราะว่าสัตว์น้ำประเภทนี้นะครับถือว่าเป็นสัตว์น้ำที่กำลังฮิตยอดฮิตเลยว่างี้นะครับแต่ผมไม่มีความรู้แต่วันนี้ผมอยู่กับน้องเขานะครับ มาจากไหนฮะตอนนี้ฮะ
มาจากบ้านฉาง จังหวัดระยองค่ะ
จังหวัดระยองเลยนะครับร้านนี้นะครับที่ผมบอกท่านผู้ชมนะครับว่า
ใช่
อาอาจจะมีราคาที่เปิดสูงอยู่นิดนึงนะครับก็บอกว่าอะไรนะ เค สองร้อย
สองร้อยเคค่ะ
เออ สองร้อย เค แม่ขอโทษทีครับท่านผู้ชม สองร้อย เค ภาษากุ้งเขาเรียกว่า สองร้อย เค นี่แปลว่า
สองแสน
สองแสนโอ้โหท่านผู้ชมครับตัวจากท่านผู้ชมเห็นนะกี่นิ้วฮะตัวนี้ฮะ
ตัวนี้ อ่า สาม นิ้วกว่า เกือบ ๆสี่
สาม
ค่ะ
สามนิ้วกว่าตัวละสองแสน
ค่ะ
มันมีความพิเศษยังไงถึงราคาอย่างเงี้ยมันเป็นกุ้งสายพันธุ์อะไรยังไงฮะ
อ่า เป็น Crayfish อ่า เขาเรียกกันว่า ด่างวัวค่ะ
ด่างวัว
ใช่ มันจะมีลายคล้าย ๆ เป็นวัวนมอะค่ะ ที่เป็นจุด ๆ ๆ สีดำ
อ๋อ
ๆ ค่ะ
เอาขายหรือเปล่าเนี่ยขายไหม
อืมถ้า
ตัดสินใจยังไงถ้าตัดสินใจคนเอาละให้ราคาที่บอกไว้สองแสนปล่อยไหมฮะ
ยังไม่ปล่อยดีกว่า <chuckles>
โอ้ยังไม่ปล่อยท่านผู้ชมครับ มีแพงกว่าสายพันธุ์นี้ไหม
อ่า น่าจะเป็นแพงสุดแล้วค่ะ แพตเทิร์น แบบเนี้ย Ghost วัว
อื มเอาละครับนะฮะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มลูกค้าที่เขานำกุ้งเนี่ยนะครับมาจำหน่ายที่นี่อ่าเดี๋ยวไปดูกุ้งเนื้อกันบ้างนะฮะกุ้งเนื้อที่เขาเรียกว่ากุ้งกล้ามแดงแล้วก็โดยเฉพาะอ่าพืชพันธุ์ต่างๆที่อาหารกุ้งอ่าเดี๋ยวไปด้านหลังครับ
เค
ครับเราพาท่านผู้ชมไปดูเรื่องของกุ้งสวยงามนะตอนนี้มาดูกุ้ง กินเนื้อกันบ้างนะนี่คือกุ้งกินเนื้อที่หลายๆคนจะเห็นเลี้ยงอยู่บ่อยเขาถือว่ากุ้งชนิดนี้นะเป็นกุ้งเศรษฐกิจนะฮะโอ้แต่ก็จับยากผมจะลองจับดูนะฮะนี่นะครับนี่นี่นะฮะนี่คือกุ้งกุ้งกินเนื้อนะฮะเขาบอกลักษณะของกุ้งกินเนื้อเนี่ยเขาบอกดูดูที่กล้ามนะฮะกล้ามเนียนๆนะฮะกล้ามเรียบๆนี่ก็ถือเป็นกุ้งที่กินเนื้อถ้าอันไหนกล้ามที่เป็นแบบเอ่อมีมีหนามเนี่ยนะเขาจะบอกเป็นกุ้งกุ้งสวยงามนะครับกุ้งราคานี้ตอนนี้ก็ถือว่าอ่ายังราคาดีอยู่นะครับนี่นี่เจ้านี่นี่ตกราคากิโลเท่าไหร่ฮะตอนนี้
อันนี้พันแปดค่ะ
พันแปดใช่ไหมที่แพงสุดๆเท่าไหร่ตอนตอนแรกๆหรือหรือราคาพันแปดนี่แหละ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ราคาพันแปด
นี่ก็คือกุ้งกุ้งที่เขานิยมเลี้ยงแล้วก็รับประทานกันรสชาติเขาเป็นไงฮะกุ้งนี้ถ้าเคยทานไหม
เคยทานค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ
เป็นยังไงฮะ
เนื้อหวาน
เนื้อหวานเลยอืม ครับเริ่มมืดแล้วนะครับตอนนี้จะเห็นได้ว่านะครับผู้คนเนี่ยครับผู้ที่ ชอบนิยมเลี้ยงกุ้งนะฮะเริ่มจะคึกคักตลาดนี้เริ่มคนมาเยอะแล้วนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมนี่ครับนี่คือ พืชชนิดหนึ่งนะครับที่ใช้เลี้ยงกุ้งนะครับแม่อย่างที่ผมบอกท่านผู้ชมนะครับถ้าเป็นปกติแล้วถ้ากระแสเรื่องกุ้งไม่ได้มีการนิยมเลี้ยงกุ้งเนี่ยฮะ อันก็คือขยะในน้ำนี่เองนะฮะแต่ตอนนี้นะครับขายได้นะครับก็ร้านนี้ก็ขายเอ่อกิโลละยี่สิบบาทนะฮะยี่สิบบาทเดี๋ยวลองพูดคุยกันดีกว่าวันนี้เตรียมมาเยอะไหมแล้วขายยังไงบ้างนะขายดีหรือเปล่า ครับเป็นยังไงขายขายขายได้ทุกวันไหมฮะเพิ่งมาขายสอง
ค่ะ ขาย
กี่ครั้งเลยฮะ
ค่ะ ครั้ง ครั้งนี้ครั้งแรกค่ะ
อ๋อครั้งแรกเลยเป็นยังไงขายโลเท่าไหร่
ขายโลยี่สิบค่ะ
สิบบาทยี่สิบบาท
ค่ะ ครึ่งโลสิบบาท
ไปไปไปหายังไงไปหายังไงมา
พอดีน้องเลี้ยงเอาไว้อะค่ะเขาเลี้ยงไว้เพราะว่ามัน
อ๋อเลี้ยงไว้
ตอนนี้มัน trend กุ้งใช่ไหมคะ เขาก็เลยเลี้ยงเอาไว้
อ่า
แล้วก็ขาย ขายได้ แต่ก่อนก็อย่างที่พี่ว่าแหละ
อืม
ขยะ <chuckles>
ขยะน้ำ
ใช่ไหม
เอาละครับท่านผู้ชมนะครับนี่ก็คือคือในเรื่องของการค้าการขายที่เกิดขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูแนวทางการบริหารจัดการเขาว่าทำไมเขามีนโยบายที่จะขายให้ทุกคนมารวมกลุ่มขายประเภทสัตว์น้ำแล้วก็ชนิดต่างๆตรงนี้ครับ ครับก็ต้องมาดูเป้าหมายของเขานะครับว่าตลาดแห่งนี้จัดขึ้นเพื่ออะไรนะตอนนี้ผมอยู่กับประธานชมรมกุ้งเคฟิชพัทยาครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าคุณอะไรครับเอ่ย
อ่าคุณหนุ่มครับ
คุณหนุ่มอ่ะเดี๋ยวผมถือให้นะผมถือให้อ่ะคุณหนุ่มนะฮะ
อ่าครับคุณหนุ่มครับ
อ่าคุณหนุ่มว่าเอ๊ะตลาดเทพประสิทธิ์นี่ก็ปกติเขาจะขายเครื่องอุปโภคบริโภคเสื้อผ้าพวกอาหารอะไรต่างๆทำไมถึงมีนโยบายที่มาขายพวกสัตว์น้ำชนิดโดยเฉพาะกุ้งเคฟิชตัวนี้อืม
อ๋อครับส่วนหนึ่งนะฮะผมอยากให้อ่าชมรมผู้เลี้ยงกุ้งรักกุ้งเนี่ย
ครับ
ได้มีรายได้
อืม
นะฮะแล้วก็ อ่า รู้จักกันแลกเปลี่ยนความคิดกัน
อืมอืมอืม
นะฮะเพราะกุ้งเนี่ยกระแสมาแรง
ครับ
ครับ ผมเห็นว่าอ่าที่พัทยาเนี่ยยังไม่มีชมรมกุ้ง
ครับ
ที่จะขายกุ้งในตลาดที่แห่งนี้
อืมอืม
ผมก็ได้มาติดต่อกับทางอ่าการเคหะ
ครับผม
ซึ่งเขาให้ความอนุเคราะห์ให้เรา ได้มาจัดตลาดที่นี่
อื
นะฮะก็ส่วนหนึ่งนะฮะที่เขาได้ช่วยเหลือ
ม แหมเป็นไงกระแสตอบรับตอนนี้คาดหวังยังไงบ้างคาดการณ์ยังไงบ้าง
อ๋อ ตอนนี้เกินคาดเลยครับเพราะว่าที่เราตั้งเป้าไว้เนี่ยไม่เกินไม่เกินร้อยเอาแค่ให้คนรู้จักแล้วก็ได้สื่อได้ได้อ่าโฆษณาเฟซของแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่ม
อืม ครับ ครับ
ให้ทุกคน อ่าได้มีโอกาสได้ขายได้แชร์ประสบการณ์แลกเปลี่ยน้
อืม ไปแชร์กันโอ
นะฮะหลายๆอย่าง
ก็ถือว่าตรงนี้นะถือว่าอ่าเป็นแหล่งเป็นแหล่งอ่าแลกเปลี่ยนความรู้กันในผู้ผู้ประกอบการที่เลี้ยงกุ้งแต่ละกลุ่มแต่ละอะไรก็เขาอยู่แถวใกล้ๆพัทยานี่ไหมฮะหรือมาไกลรู้สึกจากไหนบ้าง
เอ่อมาไกลก็มีฮะมาแปดริ้วกรุงเทพ
โอ้มา
ระยองนะฮะ
โอ้มาทั่วบ้านใกล้ๆบ้านเรานี่เลย
ครับ ใช่ครับแถวโป่งแถวนู้นก็มีฮะ
อืม อะไร
ตลาดบางที่เขาก็ยังสู้ที่นี่ไม่ได้นะฮะซึ่งว่า
อืม
อ่า จากตัวผมเองเนี่ยที่อยู่พัทยา
ครับ
แล้วก็ซื้อกุ้งมาเลี้ยงได้เยอะ
อ่า
แล้วเกิดความสนใจก็เลยต้องไปซื้อกุ้งที่ต่างจังหวัด
อ่าคุณคุณคุณหนุ่มก็เลี้ยงกุ้ง
เลี้ยงครับ
เลี้ยงเยอะไหมฮะ
เลี้ยงเยอะครับ
อ๋อเลี้ยงกุ้งเองลงเยอะเหมือนกัน
ก็ลงไปเยอะ แต่ว่าแต่ว่านี่ผมมาเพื่อมานิดหน่อย
ครับ
อยากให้ชมรมพวกเราได้ขายกัน
จะขายกันอืมและตรงนี้ผู้ประกอบการต่างๆที่เข้ามาเนี่ยเขาต้องเสียค่าอะไรยังไงบ้าง
ให้มันตลาดมันติด อ่า ไม่มีครับ ฟรีครับ
อ๋อเริ่มแรกนี่ต้องฟรีก่อน
ครับฟรีครับ
อ๋อให้ทำให้รู้ใครรู้จักกันก่อนว่าใครอยากมาดูจะอ่ากุ้งเนี่ยต่อไปเนี่ยทุกวันทุกวันอะไรนะ
ทุกวันพฤหัสครับ
พฤหัสใช่ไหมพฤหัสนี้ก็จะมีการอ่าการรวมกลุ่มของผู้ประกอบการที่เลี้ยงกุ้งก็จะมาจำหน่ายที่นี่
ครับ ใช่ ใช่ครับ
แหมแล้วท่านผู้ชมครับนะฮะนี่เพียงสัปดาห์ที่สองนั่นเองนะครับถือว่าคือเอ้ยเกินเป้าหมายเลยนะครับเพราะว่าจากปกติแล้วคาดหวังไว้แค่ร้อยล้านนะไม่ใช่ร้อยล้านเงินนะครับร้อยล้านค้านะครับตอนนี้มากกว่าสองร้อยล้านแล้วนะครับสองล้านค้าและกุ้งชิ้นต่างๆที่ผมบอกท่านผู้ชมนะฮะเป็นกุ้งสวยงามก็ดีกุ้งกินเนื้อก็ดีรวมทั้งนะครับอุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับกุ้งนะไม่ว่าจะเป็นพวกการตกแต่งกุ้งพืชน้องพืชน้ำต่างๆอาหารกุ้งเนี่ยก็มีการจำหน่ายที่นี่
ใช่ครับ เงิน <chuckles> ร้อยล้านค้า อา ครับ ขายตู้ ขายสาหร่าย ขายอาหารเทละ
อืม
อ่า
ทุกอย่าง
ทุกอย่างครับ
อืมทุกอย่างนะฮะ
ซึ่งเป็นรายได้ได้หมด
เอาละครับนี่ก็
เศรษฐกิจพอเพียงครับ
อ่าต่อไปนะก็ที่นี่นะครับก็จะมีการจำหน่ายสัตว์ทุกประเภทนะครับเป็นสัตว์สัตว์น้ำสัตว์ปีกสัตว์อากาศด้วยเครื่องบินไม่ขายรถไฟไม่ขายอย่างเดียว
อา ครับ อา ใช่ครับ
นะฮะเอานี่ขอบคุณคุณหนุ่มครับขอบคุณคุณหนุ่มครับ
<chuckles> ขอบคุณครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คืออีกหนึ่งนะครับแห่งการรวมตัวของผู้ประกอบการเลี้ยงกุ้งเคฟิชนั่นเองครับนะวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมานะครับเป็นไงรู้จักเรื่องกุ้งกันพอสมควรนะฮะว่าราคาเนี่ยมันตั้งแต่หลักสิบถึงหลักแสนเขาบอกว่ามีถึงหลักล้านแต่ที่นี่ไม่กล้ามากลัวโดนปล้นกลางทางครับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีขอบคุณคุณหนุ่มครับลาท่านผู้ชมก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ